เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะน้ำแหม่มนะครับซึ่งเป็นอดีตแม่เลี้ยงของคุณนาธานนะฮะตอนนี้นั่งอยู่กับเราในสตูดิโอแบบสดๆเลยนะครับเพื่อที่จะร่วมกันดูนะครับ สิ่งที่นาธานจะพูดต่อไปซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้ำแหม่มแบบเต็มๆเลยสวัสดีครับ ขออนุญาตเดี๋ยวดูด้วยกันนะฮะเอาละครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับว่าคุณนาธานจะพูดอะไรต่อไปครับ ทุกวันนี้มีปัญหาคุณชิไหม
ไม่มีปัญหาพี่ชีครับปกติ
คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังสือที่คุณชิเขาออกมาไหม
ไม่เกี่ยวข้องทั้งสิ้นเลยครับ
เอ๊ะทำไมคุณชิเขามาออกเนี่ยเขาพูดอีกแบบหนึ่งนะ
พูดยังไงครับ
เขาก็จะบอกเนี่ยเขาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าคุณนาธานเนี่ยจริงๆแล้วคุณรจนาไม่มีชื่อจริงคุณก็ไปพูดนู่นพูดนี่คือเขาพูดคุณคิดว่าเขาต้องการอะไรเขาพูดแบบนี้
มันทุกคนมีผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละพี่จริงๆแล้วคือตัวละครปีที่แล้วมันจบไปแล้ว
อืม อ่า
ฉะนั้นแบบปีที่แล้วท่านถูกสร้างปีนี้คือชีวิตจริงของท่าน
อืม อืม
ขอให้ทุกคนหยุดที่จะสร้างท่านให้ท่านเป็นหุ่นเชิดหรือว่าสร้างให้ท่านไปเป็นคนนู้นคนนี้ท่านขอจบแค่นั้นเองฉะนั้นแบบ
อ่า จบแค่นั้นจบแค่นี้อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับคุณนาธาน
ไม่พูดอย่ามายุ่งกับท่าน อย่ามายุ่งกับท่านอีก
ทีนี้ผมขอถามนิดนึงที่น้ำมดเขาบอกว่าเงินก็เอาให้คุณไปเงินก็หายไปไหนหมด
จะถามท่านได้ไงเพราะท่านไม่รู้เรื่องไงครับฉะนั้นแบบทุกอย่างมันอยู่ที่เงินอยู่ที่บ้านนะครับ
อยู่ที่ตัวเขาเองเขาเอาไปทำอะไรเรื่องของเขาแต่อย่ามาบอกว่าทานเอาไป
อย่ามาบอกอย่างนั้นฉันถามคุณแหม่มพัชริดาเอ้ยคุณแหม่มพิสมัยดีกว่า ไปถามคุณแหม่มพิสมัยดีกว่า
ว่า
ว่ามันอยู่ตรงไหนหรือว่าเขาทำอะไรกันเขาคุยกัน
อืม อืม
ฉะนั้นแบบเขาไม่ได้คุยกับท่าน
สรุปแล้วคุณกำลังจะบอกว่าพวกนี้เนี่ยนะฮะสร้างบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งนะฮะแล้วพอถึงเวลาประโยชน์ไม่เอื้อกับทางเขาก็เลยโยนทุกอย่างมาให้คุณ
ถูก
ถูกไหมฮะโดยการที่ดึงตัวละครขึ้นมาโดยการที่มีทาง
มีทัวร์
น้ำมด
มีทั้งหลายตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมา
เขาสร้างขึ้นมาสรุปคือไม่มีเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงคุณไม่ได้เอาเงินเข้ามา
ทั้งหลายแหละ ไม่ได้เอามาครับ
เป็นเรื่องที่เขาอุปโลกขึ้นมาเพื่อให้คุณเนี่ยเสียหาย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาออกมาพูดมาเรียกร้องเนี่ยมันมาจากเรื่องบ้านเท่านั้นเอง
มันมาจากเรื่องบ้านแล้วปัญหาที่เขามีปัญหาเรื่องบ้านกันเนี่ยเพราะเงินไม่พอเงินขาดเงินเกินเขาก็หยิบยืมกันเองเขาเคยหยิบยืมเงินกันเองครับฉะนั้นแบบส่วนไหนที่รู้สึกว่า
อืม
มันเสียหายปุ๊บเนี่ย หรืออะไรที่แย่หรือว่าเขามีลางสังหรณ์ว่าเขาจะแย่เนี่ยตอนนี้คือเขาก็ยิงมาประเด็นที่ทันเต็มๆฉะนั้นแบบ
อืม
ขอให้ ครูพิสมัยเนี่ยหยุดสักทีแล้วก็ให้เอาตัวจริงออกมาสักทีเพราะว่าทันแบบ
อืม
มันหมดละครที่จะต้องเล่นแล้วท่านเล่นให้กับคุณแหม่มปีที่แล้ว1 ปีเต็มฉะนั้นแบบท่านขอจบละครที่คุณแหม่มสร้างทั้งหมด
แต่เมื่อวานนี้ครูแหม่มมาออกรายการของเรา
แล้วไงครับ
เขาพูดมาคำหนึ่งฮะเขาบอกว่าผมถามเขานะฮะว่าถามจริงๆเหอะรู้สึกยังไงที่แบบคุณนาธานมาทำแบบนี้กับคุณ
ครับ
เขาตอบผมมาคำหนึ่งว่าซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทั้งประเทศคงได้ยินนะฮะที่ดูรายการเราอยู่เขาบอกว่าเลี้ยงนาธานเนี่ยเลี้ยงหมาดีกว่า คุณรู้สึกยังไงกับคำพูดนี้
ท่านไม่รู้สึกอะไรครับเพราะรู้สึกว่า คนเราเวลาเดือดร้อนหรือว่าเวลาคนเราแบบ เข้าตาจนน่ะหรือว่าเวลาคนเราเดือดร้อนจริงแล้วถูก
อืม
คนที่เราคิดว่าปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัย ที่จะไปขอที่ หลบใต้ต้นไม้หรือว่าขอที่อยู่อาศัยที่รู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดแล้วก็ได้รับการโอบอ้อมอารีอย่างดีและรู้สึกว่านั่นคือความโอบอ้อมอารีที่เรารู้สึกว่าเขาดีกับเรามากแต่ในขณะเดียวกัน
อืม อืม
ความเป็นมนุษย์ของคนมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนฉะนั้นท่านรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างจากคนที่ หวังผลประโยชน์จากความเอื้ออารีนั้นฉะนั้นแบบทุกอย่างมันมีแฝงฉะนั้นแบบ
อืม
ที่ท่านไปอยู่ที่นั่นท่านก็ไม่รู้สึกอะไรท่านไม่รู้สึกอะไรเลยที่เขาพูดอย่างนี้เพราะฉันรู้สึกว่าความจริงก็คืออยู่ที่ตัวเขาฉะนั้นเขาพูดอะไรเขาเข้าตัวเขา
อืม นั่นหมายความว่าเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาตลอดระยะเวลาของชีวิตคุณที่มันเกิดเรื่องไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วที่ครูแหม่มเขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมาเคลียร์ด้วยทั้งหมดเป็นแผนของเขามาตั้งแต่ 2-3 ปีเลยเหรอฮะ
ก็คือทั้งหมดแหละครับเอาเป็นว่าเอาง่ายๆเลย
อ๋อไอการที่เขาออกไปพาคุณไปที่ศาลพาคุณไปเคลียร์กับตำรวจทุกอย่างเนี่ยเขาวางแผนทั้งหมดเป็นแผนของเขามาก่อน
มันแล้วแต่คนจะคิดอันนี้ท่านขอไม่ตอบดีกว่าพี่เพราะท่านรู้สึกว่า ท่านรู้จักกับคุณแหม่มมา ประมาณ4 ปีนะครับ4 ปีกว่าๆแต่ท่านรู้จักพี่เต็มมามากกว่าเขาซะอีก
อืม
ฉะนั้นเขาทำให้ท่านกับพี่เต็มแตกแยกกันอย่างไม่เหลือเยื่อใยเนี่ย มันก็ต้องถามที่พี่เต็มได้เลยว่าทั้งที่ยังไง
สรุปแล้วคนที่ไปดูแลคุณวันนั้นกลับกลายเป็นคนที่ทำให้คุณมีปัญหาคุณเต็ม
ก็คิดว่าอย่างนั้นครับเพราะท่านรู้สึกว่าทุกคนที่มาช่วยท่านตอนนี้คือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวท่านยังไม่รู้สึกว่าท่านรู้สึกปลอดภัยฉะนั้นแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านคิดว่าดีแม้อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านคิดว่าปลอดภัยมันก็กลายเป็นพิษมันกลายเป็นแบบกลายเป็นสิ่งที่มาเลาะมาเป็นดาบทิ่มข้างหลังท่านตลอดเวลา
เอาแล้วคุณยืนยันว่าวันนี้ คุณโดนครูแหม่มหักหลัง
ถูกครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นอย่างนั้น
ถูก
โดยการที่มีตัวละครขึ้นมาคือน้ำมดที่เอาความผิดมาอ้างใส่คุณ
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณคิดว่าคุณจะเคลียร์ปัญหานี้ยังไง
ท่านไม่ต้องการท่านจะเคลียร์ปัญหานี้แน่นอนแต่ปัญหามันมา
แต่เขาไปแจ้งความแล้ว
มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่พี่แจ้งความ
คุณจะไปมอบตัวไหม
มันไม่ท่านต้องไปสาธยายท่านต้องไปเล่าเรื่องความจริงให้เขาฟังอยู่แล้วท่านต้องไปท่านไม่หนีอยู่แล้วท่านต้องไปอยู่แล้วเพราะท่านอยู่กับกฎหมายมา1
คุณต้องไป อืม
ปีท่านรู้ท่านต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าความจริงท่านเดินไปหาความจริงท่านไม่ได้เดินไปหาเรื่องโกหกฉะนั้นความจริงอยู่ที่ท่านแต่อีกแค่มีข่าวอีกหนึ่งคนนะหรือว่ามีเรื่องกับอีกหนึ่งคนท่านก็ไม่แคร์หรอกเพราะว่าชีวิตท่านไม่ได้เหลืออะไรมากมายท่านอยู่เพื่อคนอื่นมาตลอดทีนี้ท่านขออยู่เพื่อตัวเองบ้าง
อืม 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 โอเค อืม โอเคนะฮะแล้วตอนนี้คุณนาธานอยากจะบอกอะไรคุณแหม่มบ้างไหมถ้าเขาดูอยู่
ก็อยากจะบอกว่าให้คุณแหม่มเลิกพูดโอเวอร์แล้วก็เลิกพูดอะไรที่มันไม่จริงสักทีฉะนั้นแบบถ้ารู้สึกว่า ไม่อยากให้ความเป็นครูของเขาเนี่ยเสื่อมเสียแล้วฉัน หรืออะไรหลายๆอย่างก็แล้วแต่ท่านไม่อยากจะพูดถึงเรื่องอดีตแล้วท่านรู้สึกว่า
อืม
ความจริงอยู่ที่ตัวเขาและขอบคุณมากที่ให้ท่านไปอยู่กับเขา1 ปีที่นั่น แล้วก็
อืม
กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างให้ท่านโดยที่ให้ท่านมาเป็นภาระให้ท่านรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างฉะนั้นแบบ กรรมใดใครก่อคำนั้นก็คืนสนองถึงเวลาที่กรรมจะคืนสนองกับคนที่สร้างท่านบ้าง
อืมเอาละฮะคือทุกวันนี้เนี่ยนะฮะนั่นคือเรื่องของครูแหม่ม
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องของน้ำมดมันมีประเด็นอีกบางประเด็นที่ผมคุณนาธานมาแล้วผมอาจจะต้องจำเป็นต้องถามถ้าไม่สบายใจจะตอบไม่เป็นไร
ได้ครับ
นะฮะ กรณีนี้นะฮะเป็นกรณีที่คุณแหม่มพูดถึงเมื่อวานนี้ว่าคุณเนี่ยที่จะทำทัวร์ผมจริงหรือไม่จริงอันนี้ผมไม่ทราบผมไม่สามารถไปตัดสินได้แต่เขาบอกคุณกำลังจะทำทัวร์แล้วก็มีการขนซื้อ KY เจลมา เพื่อที่จะใช้
มันไม่เกี่ยวเลยครับมันไม่เกี่ยวข้องกับท่านใดทั้งสิ้นเลยครับมันไม่
มันคืออะไร คุณสั่งซื้อมาจริงไหม
มีเรื่อง
KY
ไม่เคยสั่งซื้อครับ
ไม่เคยสั่งซื้อเขาบอกว่าคุณเป็นสาว
ไม่เคยสั่งซื้อเลย
ใครบอกคุณ